ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษชานเมืองที่ 390 ปลายทางสถานีกรุงเทพ เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพญาไทตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ